สวัสดีครับที่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction Overlord และจอมมารพิชิตโลกนะครับในซีซั่นที่3 EP ที่12หรือเอ้ย13ดินี่คือตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วปะ ไม่นะขอเช็คไปหนึ่ง ใช่จริงด้วยตอนสุดท้ายของซีซั่นที่3แล้วเนาะ <coughs> ก็นั่นแหละซึ่งความเดิมจากตอนที่เราจะเป็นการที่แบบตอนท้ายคลิปเหมือนท่านสตาร์นอฟเขาจะแบบ ท้าท่านไอเราเลยว่าแบบขอดวลตัวต่อตัวได้ป่ะอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นคนที่แบบ ใจเด็ดจริงอะคนเนี้ย นั่นแหละคือมันบอกว่า ไอตอนที่ไอซ์ขอให้เขาเป็นลูกน้องใช่ไหมเขาบอกว่ามาเป็นลูกน้องกูสิอะไรเงี้ยประชาชนมึงจะได้รอดไง โอเคป่ะเขาบอกว่าไม่ได้ แบบเขาเรียกไงภักดีต่อราชาไปแล้วจะเปลี่ยนราชาไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นคนที่แบบแม่งสุดว่ะโอเคซึ่งคลิปนี้เองก็ต้องติดตามรับชมนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยกันนะครับผม โอ้เป็นแววตาที่แม่งมุ่งมั่นสัตว์
本気か？
<laughs> คงไม่พูดเล่นเวลานี้หรอกผมว่า
無論。お前は自らの敗北を確信しているようでは。
จริงจริง
敵の王が目の前、剣の届く距離に来たのだ。ごく当然の流れ。
โอ้โห เท่ว่ะเฮ้ย แค่นี้ตบทีเดียวก็น่าจะตายแล้วแบบแรงๆเงี้ย
反応すらできないではないか。
จริง
あまりにも圧倒的な開きがあるように見えるぞ。
จริงจริงนี่ห่างจริง
私が殺さないと言ったから図に乗ったのか。
私は王国の戦士長としてすべきことをしたい。そう思っているだけだ。
โอ้เฮียทำให้ดีแบบดีเกินไปอ่ะเข้าใจป่ะแบบดีเกินถ้าเกิดเฮียตายก็เสียดายเลย
コレクターとしてレアであるお前を殺すのは本当に惜しい。
อ๋อ
我が名はリエスティーゼ王国王国戦士長、ガゼフ・ストロノーフ。
ครับผมโหแม่งประกาศนามมาแล้วว่ะ
汝に一騎打ちを申し込む。
โอเคเป็นการท้าโดยแบบเป็นทางการนะว่าแบบการประกาศนามนี่ผมว่าต้องให้เกียรติเขาอะ ตอนที่13 PVP Player ปะทะ Player โอ้ มึงไม่ต้องห่วงเขาหรอกมึงห่วงตัวพวกมึงนะไอ้เบรนกับไอ้
この二人を一騎打ちの見届け人に指定したい。
มึงชื่อแล้วว่าไอ้ครามอะ
厚かましいことは承知しているが、心からの願いだ。俺たち二人を同時に相手にしてくれないか。
โอ้โห
あなたなら苦ではないはず。
ブレイン・アングライス、
อย่าตายสามนะ
俺の戦士としての覚悟に泥を塗るのか。そこの二人に手出しは無用。
その瞳は前も見たな。死を覚悟して進む人の意志、
จริง
強い目だ。憧れるよ。
จริง โอ้ไอ้คงถูกใจมากพูดเนี้ย
いいだろう。提案を受け入れる。
ไม่ค่อยเห็นไอ้แบบตามใจใครขนาดนี้เท่าไหร่เนาะแบบมนุษย์นะแบบคนที่เป็นมนุษย์อะหายากหายาก
私とストロノーフ殿で PVP だ。
อ่า player versus player หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่แหละ โอ้เขาอ่อนเลยอ่ะ
すまない。
死体は綺麗な状態で返してやるさ。蘇生の魔法を。
<laughs> ประกาศคืนศพ
無用だ。
เอาจริงดิ
死体はここに投げ捨ててくれても構わない。
เอาจริงดิ
ストロノフ様。
二人とも俺の最後の戦い見届けてくれ。
เขาก็รู้ตัวว่าเขาจะตายว่าเขาพูดอย่างเงี้ยผมว่า
ブレイン、その務めを果たしてくれないのか。
もう大丈夫だ。ガゼフの勇姿、この目に焼き付けさせてもらおう。
ทำใจไว้แล้วมึงตายแน่ๆ
それではストロノーフ、
มาดูหน่อยให้สมเกียรตินะท่านมา
その剣を見せてくれるかね。
มึงขอดูดาบคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยเหรอ
承知した。
มึงก็บ้าจี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคนแปลกๆกว่าเรื่องเนี้ย โอ้ ดาบมันดูมีออร่า
すごいな。この剣の力についてどこまで知っている。
すべて知っているさ。
โอ้
この剣は金属を紙のように切り裂く。
โอ้เหรอโหขนาดนั้นเลยนะ
それはその剣が持つ力の一端でしかない。
อืม ดาบนี่ชื่ออะไรจริงๆนี่คือเลเซอร์เลยเปล่าอาจจะยิง beam ก็ได้บางทีอะ
この短剣のデータ量、つまり魔力量はその剣と同程度だが、
โอ้
このように魔法の力が弱い武器では、しかしその剣はそれを可能にする。
อ๋อ คือไม่มีโอกาสชนะอยู่ค่ะ
それは私を殺すことのできる武器ということかな。私が勝ったらその剣をもらっても構わないかね。
勘弁してくれ。この剣は国の宝なんだ。
返却することを前提とした PVP か。
ไอ้แม่งก็มองเป็นเกมเฉยเลย
感謝する、魔導王殿。
มึงดีลกันแบบ ใจมากนะเนี่ยแบบสุดๆละ
そこの白い鎧、何か開始の合図を。
魔法のハンドベルがあるので、それを鳴らすのはどうでしょう。
うん。
มา โอ้ออร่าเขามาเว้ย อย่านานให้คนดูแม่งก็ลุ้นแทน
ストロノフ様。
มา เริ่มเลยมะ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย
時間対策は必須なのだがな。
หยุดเวลาใช่ป่ะเหรอวะ
ディレイマジック、トゥルーです。
True Death โอ้ความตายที่แท้จริงนี่เหรอ
さようならだ。
何？
โหเกมจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ
一体何が？わかるか！
<laughs> กูอยู่กับมึงกูจะรู้ไหม
もう死んでいる。
โหแบบหมดโอกาสแบบไม่มีโอกาสด้วยซ้ำอย่าเรียกว่าหมดโอกาสดีกว่า คุณไม่เคยได้รับโอกาสที่จะชนะเลยแล้วอ่ะ แม่งเลยนึกว่าจะได้เห็นแบบฉากต่อสู้แบบเท่ๆของสตาร์นอฟซะหน่อย
勝算のない戦いに挑んだからに、戦士長への敬意として、これ以上の黒い子ヤギたちによる追撃はよしておく。
โอ้
彼の死体は清めた上でそちらに届ける。
いや、そいつには及ばない。俺らでガゼフは連れて帰る。あんたの手は借りん。
เสียงมันดูแข็งๆนะ กูไม่ต้องการพลังของมึงหรอก
蘇生魔法では蘇らせることはできない。
โอ้
それと、王国の民に告げておけ。私に恭順するのであれば、慈悲を与えようと。
โอ้โห
近日中にエランテルを速やかに引き渡すのであれば、この者たちが王都で暴れることはない。
クライム君、ガゼフは俺が連れて帰ってもいいか。
はい。私はこのストロノーフ様の剣を持って帰ります。
เก็บไปขายไหม rare item เนี้ย จะแซวเล่นแต่แบบแม่งมันเศร้าจริงว่ะตอนนี้แบบมันแย่สำหรับเขาผมว่าคือแบบแม่งไม่มีโอกาสจะชนะตั้งแต่ต้นเลย
7万。バカな。
นี่ก็เข่าทรุดอีก
続いて5体の巨大なモンスターを召喚し、王国軍を壊滅。そしてゴウン閣下自ら王国戦士長ガゼフ・ストロノーフを一騎打ちにて討ち取ったそうです。我が軍の被害は軽微なれど。
ไอ้พวกนี้แม่งอึ้ง ตอนนอกคนจะเก่งมากไอ้พวกนี้แม่งอึ้งกันอะ ราชากูไปแล้วจักรพรรดิกู บ้าบ้านะ
やはり戦いは避けるべきだったのだ。
อ่า
ここをあの化け物にくれてやるというのか。このエランテルだけで済むなら安いものでしょう。
จริงมันคุ้มค่าอยู่นะผมว่านะ
戦士長。
โอ้ราชาคงจะเศร้าตรงเนี้ย อารมณ์เหมือนลูกของเขาคนหนึ่งใช่ป่ะแบบดูแลตั้งแต่แบบ น่าจะยังไม่ค่อยเก่งผมว่า
なんでお前は死を選んだ。死ぬならお前と共に死にたかった。
แน่ๆมึงแบบแอบโรแมนติกนะเนี่ย
四光連弾。
โอ้
これだってお前に憧れて、なんで俺を共に戦わせてくれなかった。死ねと言ってくれなかった。
เขาไม่อยากให้มึงตายไงเขาเลยไม่สู้ด้วยอ่ะ
年を取ると涙もろくなるというのは本当だな。
大切な人を失った悲しさには年齢は関係ないと思います。
ก็จริง
あれからどうなった？
はい、バルブロ王子が未だ戻ってこない件について。
อ๋อไอ้นี่ตายแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
次にエランテル譲渡の件ですが、全ての貴族が賛成、王も同意されました。
แน่นอนอ่ะ
王様というのも大変だな。
こうして今思い出すと怖いんです。
อ้าวมึงรู้ตัวเหรอ
あの絶望的な恐怖が今なお身近にあるようで。
なんてガゼフは一騎打ちを挑んだ。
私たちに見せたかったんじゃないですか。
何を？
เห็นอะไร
魔導王アインズ・ウールゴウンの強さを。
โอ้โหมันเห็นตั้งแต่มันฆ่าคน70,000คนแล้วผมว่านะ
未来を作りたかったのではないでしょうか。
ยังไงวะ
今後のために策と記録を少しでも持ち帰らせようとしていたとか。
มึงคิดในแง่ดีมากเลยเนี่ยครามกูไม่คิดอย่างนี้หรอกเพื่อน
あいつは次のために。
เออมึงอย่าไปบ้าจี้ตามไอ้ครามมันนะมึงฟังฟัง
俺はあいつを倒したかった。昔、奴に負けた。だから今度は勝ちたかった。だが、もう無理となったわけだ。
ฟังกูดีกว่า อ่าเขาไม่อยู่ให้ชนะละ
奴の思いなんぞついでたまるかよ。てめえが死を選んだんだ。一番楽な道を選びやがって。俺は俺の方法でてめえを超えてやる。
เอาว่ะเป็นคนที่แม่งมีหลักการของตัวเองว่ะ
あの世で悔しがってろ。酒を飲むぜ。
酒ですか？
ああ、
อ๋อใช่หลังจากจบเรื่องนี้ใช่
約束の酒だ。パーッとやるぞ。
ที่จริงนัดไว้3 คนนะ ราชาดูหมองๆเนาะ
父上、たまには庭を散歩されては。春の花が美しいですよ。
โอ้ก็สวยจริงนะ
本日をもってエランテルを正式にアインズールゴーン魔導国に割譲いたします。貴族たちへの対応はお任せください。まだ行方の知れぬ兄上の分も私が務めます。
คือเขาได้ทำใจแล้วเพราะพี่เขาตายอย่างเงี้ยผมว่าเนาะ โอ้ยยังมีอารมณ์มาเก็บดอกอีก
一つお願いがあるのだけれど。
ครับผม
何なりとお申し付けください。
町に帝国との戦いで亡くなった方々を祀る祭壇が設けられていると聞きました。そこにこのお花を届けてほしいの。
อ๋อ
もっと私にできることがあればいいのですが。
ラナー様のそのお優しい心こそが。
<laughs> นึกว่าสมบัติเลยอะ
では早速行ってまいります。
น่ากลัวว่ะ
この世界がどのようになろうとも、ラナー様の未来だけは守らなくては。
ปกป้องตัวมันเองก่อนนะบางทีอะ เหมือนเมืองไททันเลยว่ะตอนเนี้ย วอซีนา หรือเปล่าวะชื่อมีชื่อหรือเปล่าวะ โอ้ มันหดหู่ตั้งแต่เพลงแล้วอ่ะโอ้ โอ้โห โอ้อาบิโด โอ้ อันนี้มันคล้ายๆแบบเหมือนที่เขาแบบแบกแล้วแบบให้คนอยู่ข้างในแบบ เรียกว่าไงเออใช่จริงแหละแต่ไม่รู้ศัพท์เขาเรียกว่าอะไรกันอะ เสียงอะไรแป้งแป้ง อืม
父さんを返せ。
อย่านะไอ้หนู
子供がしたことです。
อย่านะเดี๋ยวเองได้ไปกับพ่อเองแน่
アインズ様に対する不敬。
ตายแน่เลยวะ โอ้
万死に値する。後悔しながら死になさい。
ฮะ
誰？
ฮะไอเหรอ เพลงแม่งก็ระทึกชิบหายเลย
子供が石を投げた程度で乱暴だな。
アインズ様に無礼を働いた者には子供も大人も関係ありません。
<laughs> แจกความเท่าเทียมอะ
これは俺が許さないと言ったらどうする。
この地を統べる王への反逆とみなし、
เอ๊ะจะพูดว่าอะไรมันลืมแล้ววะ
潰します。
เหมือนเดมิรุสคือบอกว่าการที่แบบมีมอมอนก็คือแบบเหมือนการเป็น หนึ่งในแผนการของตรงนี้ใช่ปะ โอ้ยตาคนแบบแม่งเริ่มมีความหวังแบบมีประกายขึ้นแบบ ฮะ ฮะ อ้าวข้างไม่ใช่ไอซ์เหรอ
アインズ様。
มันซุบซิบอะไรกันอะ
お前の名前を聞いていなかったわね。名乗りなさい。
เล่นละครกันแน่
モモンだ。
アインズ様はあなたにご提案があるそうよ。我がナザリックの軍門に下れと。
俺に何をさせたい？
だから今後この町で、この愚か者のようにアインズ様に石を投げる者がいたら、あなたがそいつの首をはねなさい。
ๆโอ้โห โคตรโหดเลย
この都市の無実の者を苦しめたりしないよう、傍らで見張ればよいの。
監視者としてはべれということか。
市民代表兼法の執行者という立場に、
โอ้ผู้ใช้บังคับกฎหมายเหรอ
あなたが剣をアインズ様に捧げないというのであれば、危険人物としてここで殺すわ。どれだけの人間が巻き添えになるとしても。
この町の人間を無意味に傷つけるようなことをしたときは、
เขาบอกว่าอยากปกครองชาวเมืองด้วยสันติก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ปะ
この剣がお前たちの首をはねると覚えておけ。
แล้วให้คนถือกฎหมายนี่เป็นมอมอนซึ่งมอมอนเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือในหมู่บ้าน ในเมืองนี้
エランテルの支配は順調にいきそうかい？
เพราะเป็น เขาเรียกว่าไงอะเป็นแรงสูงสุดของนักผจญภัยด้วยใช่ปะ
今のところ大きな騒ぎもないみたい。意外と順応性があるのよ。
弱者の生存本能のようなものかもしれないね。
ก็ถูกอยู่ อ๋อผมนึกได้แล้วนึกได้แล้ว stop ขอ stop ไปหนึ่งโทษที ผมกำลังคิดในหัวอยู่ว่าแม่งอีกคนเป็นใครวะมันอาจจะเป็นไอ ชื่อว่าอะไรว่า Pandora Actor สักอย่างปะ ที่มีความสามารถในการแบบเปลี่ยนร่างอะอาจจะแบบใช้คนนั้นมาเล่นละครตรงนี้ช่วยหรือเปล่าเพราะมันเหมือนจะจำได้ว่าแบบเหมือนตอนที่ไหนประมาณตอนที่7หรือตอนที่8มั้ง ที่ไอบอกว่าจะกลับไปที่นาซาริก่อนแล้วแบบจะส่งแพนโดล่ามาถ้ามีอะไรก็นาเบะเจ้าก็จัดการแล้วกันพูดอะไรประมาณเนี้ยจำได้อยู่นะ
モモンの存在が人間たちの恐怖を抑えているのは間違いないわ。さらには今後、モモンのために情報を集め団結してくれれば、外部の敵対勢力が入る心配も。
อ่าจริงผมว่าจริง อื มลดปัญหาตรงนี้ไปเนาะ
至高の41人をまとめられていた御方の底知れぬ知略。
มึงคิดไปเองเปล่าบางทีอ่ะ
ええ、偉大なる生と死の支配者であり、
โอ้
崇高なる主、そして私の愛するお方。
<laughs>
面を上げよ。
โอ้นี่บัลลังก์ราชาใหม่เหรอ อืมเมดทุกคน ผู้พิทักษ์ทุกคน
皆、よく集まってくれた。
ああ、魔導王陛下、なんとももったいなきお言葉。
至高の御身にお仕えすることこそ私たちにとって最大の喜びですわ。
全くその通りでござい。
ครับสั่งอะไรมาได้สั่งผมด้วยก็ได้ครับผมท่าน
魔導王陛下、すべてのしもべを代表し、魔導国の記念すべき日を
อ่า
心からお祝い申し上げます。
だがお前たちは私の大切な友人たちだ。
อ๋อ
子供のような今まで通りアインズと呼んでほしい。ついにナザリックが表に出る時が来た。私はここにアインズールゴウン魔導国建国を宣言する。
อืม โอ้ and the story goes on เช็ดเค โอเคครับนี่ก็ถือว่าเป็นการจบของซีซั่น3เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ โอ้สุดว่ะตอนนี้แม่งได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นการ PVP ที่แบบสั้นที่สุดที่ผมเคยดูมาในชีวิตนี่แหละ แค่สั่นกระดิ่งกริ้ง แล้วแบบนึกภาพไอ้พวกครามแบบสั่นกริ้งแล้วแบบเอา ท่านสโตนอส <laughs> นอนแน่นิ่งเลยไอ้เหี้ยโอ้โห นั่นแหละสุดสุดดิมันได้เห็นหลายๆอย่างได้เห็นความสามารถของไอ้ว่าแบบมันยังมีอะไรให้เราเห็นอีกเยอะ เพราะหลักๆที่เราเคยเห็นจะเป็นแบบบทของคนอื่นๆมากกว่าไม่ค่อยเห็นไอซ์ทำอะไรเท่าไหร่เนาะ <coughs> แล้วก็ตอนนี้เราแบบสถาปนามประเทศของตัวเองขึ้นมาแล้ว แล้วก็เอาตรงไอ้ตรงมอมอนมาเป็นผู้คุมกฎหมายเพื่อที่จะให้แบบสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนเพราะไอซ์เขาไม่ตั้งใจจะแบบปกครองแบบความกลัวตั้งแต่แรกแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจโอเคซึ่งคลิปนี้คงมีประมาณนี้แหละโอ้ย ก็เศร้านะตรงสตาร์น็อปเขาก็เสียไปเนาะแล้วก็ ไอ้ครามแม่งก็ไปบอกว่าเขาอยากให้เราเห็นก็ได้นะว่า นี่แหละคืออนาคตนี่แหละคือความหวัง เหรอวะ <laughs> ผมคิดในใจแม่งเขาแบบท้าดวลเพราะแม่งศักดิ์ศรีอะไรของเขาสักอย่างแต่แม่งคงไม่ใช่อะไรอย่างที่ไอ้ครามพูดไปผมคิดอย่างนั้นนะส่วนตัวคิดอย่างนั้น อาจจะเป็นอย่างที่ไอ้ครามพูดก็ได้ใครจะไปรู้เนาะโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะซึ่งซีซั่นนี้ก็สนุกมากถ้าเป็นผมจะให้ประมาณ 9.5 เต็ม 10 ตั้งแต่เคยดูมานะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
破滅さえ厭わないで。